สวัสดีจ้า ทักทายกันคือเก่าเนาะจ้ากำลังใจมาให้กัน เอาพลังบวกมาให้กัน เช้านี้อากาศเย็นสดชื่นเพื่อนฝนตกทั้งคืน ตกแต่เมื่อวาน ตกมาหลายมื้อแล้วเพิ่นตก ตกอยู่จั่งซี้ล่ะเพื่อน อากาศเย็นสดชื่น ฝนตกแดด แดดออกบ่มีอุปสรรคสำหรับครีเอเตอร์ ส่งงานคือเก่า เฮ็ดคลิปส่งงานจ้ะ ทักทายกันก็ส่งงาน ส่งกำลังใจกัน ส่งกำลังใจให้กันยามเฮ็ดคลิปก็ส่งงานคือเก่าเพื่อน เติมพลัง มื้อนี้เข้าบาเล่เพื่อน นี้เข้าบาเล่ อืม ฮ้อน บรรยากาศสิเป็นแบบใดบ่เป็นหยัง สำหรับชาวครีเอเตอร์เราเนาะเพื่อน ต้องขยัน อดทน เฮ็ดได้ทุกสถานการณ์เนาะ เฮ็ดงานส่งทุกได้ทุกสถานการณ์ ตื่นขึ้นมา ฝน แฉะเลยล่ะพุ่น ตกตั้งแต่กลางคืนมื้อวานเบิดมื้อ มา มาหยุดพักตอนค่ำค่ำครู่หนึ่ง ตอนที่เข้านอนตอนช่วงหัวค่ำ ตื่นเช้ามาเต็มเหนี่ยวเลย แต่ก็ยังทักทายกันคือเก่าชาวครีเอเตอร์เนาะ ต้องเฮ็ดคลิปลง ให้สม่ำเสมอต้องส่งงานเป็นประจำ บ่มีอิหยังเป็นอุปสรรคสำหรับชาวครีเอเตอร์ใด จะว่าคือข้อยบ่ สู้สู้ สู้สู้ทุกคน ส่งพลังบวกให้กัน ส่งพลังบวกให้กัน เพื่อสิได้มีแรงไปต่อกัน สู้ไปนำกัน ผ่านแล้วก็ดี ยังบ่ผ่านก็ดี ก็ต้องไปนำกันอยู่ดีแหล้ว เนาะจ้า ไปคนเดียวบ่ได้ดอก ต้องไปนำกัน จั่งสิไปได้ต้องไปนำกันเนาะ ไปคนเดียวบ่ได้ เรียนรู้ไปเรื่อยล่ะเพื่อน ถ้าข้อยเฮ็ดมาโดนข้อยก็ยังเรียนรู้อยู่ ยังบ่จบเลย จบบ่เป็นดอกเพื่อน จบบ่เป็นดอกต้องศึกษาไปเรื่อย ศึกษาด้วยตนเองแหน่ ฟังเพิ่นเว้าแหน่เนาะ เอามา มาคิดวิเคราะห์เบิ่งว่าแม่นบ่รึบ่แม่น แค่นี้ล่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ